มาทดสอบกระเช้า JLG ความสูง 13.7 เมตรนะครับ มีสภาพเป็นรถนอกเข้ามาสภาพพร้อมๆใช้เลยนะฮะ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0818302909 จิรโรจน์นะครับ ถ้าเป็น ID Line ก็จะเป็น JIRAROJ2909 ครับ เป็นรถกระเช้าสภาพสวยๆ พร้อมๆใช้อย่างนี้เลยนะฮะ ความสูงก็ 13.7 เมตรครับ เป็นยี่ห้อ JLG ครับ รุ่น 450AJ ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบการทำงานครับ โอเค ขึ้นความสูงแค่นี้ก่อนนะ คนขับไม่กล้าขึ้นสูงกว่านี้ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ